สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวขายเจ้า Toyota Sport Rider นะครับ คันนี้ปี สองพันสอง นะครับ พร้อมชุดยก สี่ นิ้วนะครับ ด้านหน้าเป็นคานวางเป็น สี่ นิ้วนะครับ ด้านหลังชุดยกก้อนยกตรงเตงหลังกันโคลงพร้อมนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสอง เครื่องยนต์ KZ สามพัน นะครับ เกียร์เมนวล สี่คูณสี่ ด้านหน้าเป็น ปีล็อกนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ขับสี่ four low four high ใช้ได้หมดนะครับ มาชุดเต็นท์หลังคาของ Max X นะครับ เต็นท์ชุดนี้ความกว้าง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ใหญ่สุดแล้วครับ เบิกใหม่ สามหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ เต็นท์ใช้ไปไม่ถึง ห้า ครั้งนะครับ ท่านใดซื้อพร้อมเต็นท์ก็ได้หมดนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมเต็นท์เพิ่ม สองหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมออนนิ่งด้านข้าง ราคานี้ผมไม่ลดนะครับ รถเก็บมาเยอะเลยครับ ตัวรถ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รวมเต็นท์เพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับ ทั้งหมดเป็น สองแสนห้าพัน นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยางเป็นยางเบอร์ สามสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงล่างเพิ่งทำมาใหม่ ทั้งหน้าและหลัง รถสวยนะครับ โดยรวมสีถือว่าสวยมากครับ ยางสแปร์ไม่ตรงรุ่นนะครับ เป็นของ มิตซูบิชิ ช่วงล่างด้านล่างนะครับ มีชุดกันโคลงนะครับ ตรงเตงอัจฉริยะ โช้คเพิ่ง service เปลี่ยนใหม่หมดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ด้านล่าง ชุดด้านล่างพ่นกันสนิมทั้งคันนะครับ สวยใสเลยนะครับ ช่วงล่าง คันนี้ไม่เคยลุยนะครับ แต่งสวย เน้นไว้คุยนะครับ ไม่ได้ลุย ภายในสวยครับ ภายในสวยๆเลยครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่มีตำหนิ ทั้งหน้าและหลัง เบาะคู่หน้าสวยๆนะครับ คอนโซลสวยเลยครับคอนโซล มีจอ Android นะครับจอ Android ใช้ได้เลยนะครับ จอ Android แอร์เย็นเพลงเพราะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งสี่บาน สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ เค แซด Turbo มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเบาะแถวสามปรับนอนได้นะครับ ปรับนั่งก็ได้ครับ อุ้ย ลื่นลื่นลื่น ปรับพิงได้นะครับ ปรับให้ราบก็ได้นะครับ ปรับนอนได้เลย ด้านหลังมีตู้แอร์นะครับ เย็นๆนะครับเย็นฉ่ำเลยครับ สวยใสเลยนะครับ คันนี้ราคาตึงนะครับ แต่ได้คุ้มนะครับ โคตรคุ้มเลยครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ แบบเรียวๆเลยครับ รถคันนี้วิ่งมาสามแสนกว่าโลแล้วนะครับ เบาะด้านหน้ามีตำหนิแค่คนขับนะครับนิดเดียว รถใช้งานครับ ถูกใจท่านใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ของเครื่องสวยๆนะครับผม เครื่องยนต์ เค แซด Turbo เดิมๆ standard คันเร่งไฟฟ้ายังใช้ได้ปกติ ไม่เคยแต่งไม่เคยโมปั๊มนะครับ เดิมๆครับ เผื่อท่านใดโดนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รถอยู่สงขลานะครับวิดีโอคอลได้ตลอดครับผม ติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่นะครับ โทรคุยกันได้วิดีโอคอลกันได้ อยากดูเต็นท์ไหมครับ ที่นอน หนึ่งจุดเก้า นะครับ ใหญ่กว่าเบาะหกฟุตซะอีก เบาะนิ่มๆนะครับ นิ่มๆเลยครับ นอนสบาย ด้านบนมีไฟนะครับไฟเพดานมีเป็นเส้นนะครับเป็นรุ่นของเขานะครับตัวตัวท็อปของเขา จะมีไฟให้ข้างบนไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟซ้ายขวานะครับ หลอดไฟเขาครับ บังคับเปิดปิดที่สวิตช์ด้านบนนะครับ จะปิดล่างปิดบนได้หมดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ รถอยู่สงขลา สนใจติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณมากครับผม